สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
<laughs> เจเกตไปไหน
เจ๊เกดไปโรงเรียนเจ๊เกดเรียนโรงเรียนนานาชาติเลยปิดเทอมไม่ตรงกันค่ะ
อ๋อ อ้าวเหรอคะอ๋อ
น้องกายเนี่ยช่วงนี้หลายๆคนทุกคนก็คงปิดเทอมกันหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ปกติเนี่ยเวลาเราเปิดเทอมเราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนใช่ไหมคะป๊าป๊าโดยเฉพาะเรื่องทรงผม
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นทรงผมทรงนักเรียนที่ยาวแล้ว
ทีนี้วันตอนนี้ปิดเทอมก็จะไว้ทรงอะไรก็ได้
ปิดเทอมแล้ว ถูกต้อง
วันนี้จะมาตัดผมใช่ไหมคะ
ตัดให้เฟี้ยวเลย
เอาทรงหล่อเอาทรงหล่อฉลองปิดเทอม
ตัดให้เฟี้ยวเลยใช่แล้วถ้าเปิดเทอมมันยาวไม่ทันก็ก้อนมันทั้งหัวทิ้งเลย
<laughs> อ่าเหรอคะโอเคงั้นเรามาที่ไหนฮะวันนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่เสนาเฟสเราจะมาตัดผมที่ร้านนี้ค่ะ
เสนาเฟส
Pheen Barber Shop ค่ะ
อ๋อโอ้ร้านนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณชั้น G เนาะเอ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโทษที
ชั้นหนึ่ง นี่ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ย
Pheen Barber Shop นะฮะ
ร้านตัดผมที่ดูดีมีสไตล์ค่ะ
โอ้ดูร้านก็สวยจะตาย
แล้วก็การตัดผมเนี่ยละเอียดละเมียดพิถีพิถัน
ใช่ เขารับแต่ฝรั่งเปล่าฮะตัดแต่ฝรั่งมาฮะ
ไม่ค่ะคือร้านนี้เนี่ยจุดเด่นคือเขาจะตัดผมสไตล์วินเทจ
ฮะ อ๋อวินเทจวินเทจ
รู้จักไหม ตัดผมวินเทจไงไถข้างๆแสกข้างแล้วก็
อ๋อ
อะไรสไตล์ประมาณนี้นะคะแต่ว่าทรงธรรมดาเขาก็ตัดให้ได้นะคะเผื่อใครแบบอยากมา
เออ โอเค จริงๆมีหลายสาขานะฮะเข้าไปดู Facebook เขาแล้วกันนะคะ IG มีฟู้ดวิลล่ามีหลายอย่างมีหลายที่
ใช่ Pheen Barber Shop ฟูดเวลาราชพฤกษ์มีที่ร้านอเล็กซ์บาร์เบอร์ที่เกตเวย์บางซื่อค่ะ
อ๋อมีหลายสาขานะอ่ะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นมาตรฐานเดียวกันอ่ะไปเข้า
เราอยู่ที่ เซนา ใส่ปลอกคอทำไมคะ อันนี้เอาไว้กันแบบผมเข้าคอคันๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบบล็อกไว้นิดนึง
เนี่ยดูอุปกรณ์เขาก่อน
ใช่ค่ะกรรไกรปัตเตอร์เลียนคือแบบว่าเรียกว่าครบสูตรถูกต้องค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ของดีของนำเข้าด้วยนะคะ
แล้วเรียงสวยงามด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เอาทรงไหนครับ เอาใส่ฟ้าฟาดไหม นะ เอาอะไร เอา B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  C C boy ไหม นะด้านหนึ่งเป็น B C C อีกอันหนึ่งเป็น boy
ไถแล้วเดี๋ยวมันจะยาวทันเปิดเทอม
เอาทรงอะไรดี เอาแบบตื่นมาไม่ต้องเซ็ตก็ยังดูได้ไหมฮะ
ไม่ต้องเซ็ตก็ยังดูได้
ไม่งั้น ด้านข้าง
Oh my god ป้าอย่าทักผ้าหายใจไม่ออก
ไปอย่าทับผ้า
เอ้า <laughs> จับผ้าถ่าย
ดึงคอ นี่เลยไหมหน้าม้าเปิด
นะ เนิร์ดไปหน่อยนะ เนิร์ดไปหน่อย นะนี่ดินี่นี่เท่ดี
นี่นี่นี่
ตรงนี้เชอะ
นี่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 
นะเอาวะ เอาวะ ฮะ
ก็ได้
เดินมาใกล้เคียงอ่ะอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะ
เนาะเดี๋ยวพอเปิดเทอมก็ผมข้างหน้ายาวพอดี
โอเคอ่ะ
แล้วก็เพิ่มเขาให้หน่อย
<laughs>
เอา
เอามาตัดผมที่นี่แล้วเหรอ อยากรู้ว่า อ๋อรู้ ขวบ8 เดือนโตรู้เรื่องแล้ว อยู่ในซอยแมรี่
ตอนนี้ตัดผมเสร็จแล้วเฮ้ยทรงนี้ไปโรงเรียนได้อยู่ดีอ่ะ ใช่ปะ ทันเปิดเทอมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปล้างผมออกอือฮึ
สระผม
สบายไหม ถ้ามีคนสระผมให้ทุกวันสบายไหม ฮะ
สบาย
<laughs> น้ำอุ่นไหมครับ
เย็น
เย็นเหรอ
แต่ชอบกินเย็น
เพิ่ง ชอบเย็นๆใช่ไหม อย่าเคิมนะ
อะไรคือเคิม
เคิมคือแบบ นวดสบายจนใกล้หลับอะไรเงี้ย เคิมไหม
สบาย
เคิมไหม <laughs> แชมพูหอมไหมครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ
ฮะ
เซ็ตผมไดร์ผมนะคะ
เย็นมาก
นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว กำลังเสร็จแล้วนะโอ้โห โอ้โห อุ้ยรอ <laughs> ทำปากกันด้วยอ่ะทำไมอ่ะ <laughs> รอรอรอ โอ้โหเสร็จแล้วค่ะโอ้โหเสร็จแล้วเสร็จแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายรูปก่อน โอ้ยใครมาหล่อมากโอ้โหไหนทำท่าหล่อๆนี่ ไม่ต้องเขินด้วยอ่ะฮะ ฮะหล่อไหม ฮะ <laughs> เฮ้ยทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
ง่วง
หายง่วงเหรอ <laughs> ง่วงมากไหม เสร็จแล้วโอ้ยหล่อมากอ่ะ
หล่อแบบ nerd nerd นิดๆนะทรงนี้
เฮ้ยเท่อย่างเงี้ย นี่อย่าเดินไปกง ดงสาวนะ เขาอ่ะมองกรี๊ดสลบแน่เลยเพราะเราไม่อาบน้ำ <laughs> เอาใช่
คือถ้าเราส่งตัดพวกทรงวินเทจใช่ปะ
ตื่นมาแล้วก็สามารถต่อออกได้เลยก็ลองมากันได้ที่อยากมาตัดผมแบบน้องกายอย่างนี้นะฮะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตัดได้นะฮะแต่ผู้หญิงตัดไม่ได้ฮะเป็น ร้านผู้ใหญ่นะฮะ
ผู้หญิงได้แต่ต้องเป็นทรงแบบ
ผู้ชาย
ซอยสั้นเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาได้ที่
ก็ผู้ชายนะฮะสุภาพบุรุษตั้งแต่เด็กหรือผู้ใหญ่นะตัดได้หมดนะฮะร้าน Pheen Barber Shop นะฮะสามสาขาก็ลองไปติดตาม Facebook ก็ดูอ่ะวันนี้น้องกายหล่อไม่หล่อเปลี่ยนคอมเมนต์กันหน่อยนะอ่ะบ๊ายบายค่ะ หาว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย